สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อน เกี่ยวกับวิถีชาวบ้านพี่น้อง กับมื้อนี้นะครับพี่น้อง ทางกะโป๋ Channel นะครับ เดินทางมานะครับ ทำธุระก็เลยมาพ้อ ต้นไม้ที่ ให้สรรพคุณทั้งยานะครับทั้ง เป็นอาหารทั้งเป็นยาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือต้นนี้พี่น้อง ต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดานะพี่น้องเด้อ ต้นสะเดาเป็น ไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีความสูงตั้งแต่1 เมตร นะครับถึง10 เมตรนะครับหรือสิใหญ่กว่านั้นก็เล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ มีอยู่2สายพันธุ์นะพี่น้องเด้อ ชนิด ยอดสีแดงกับชนิดยอดสีขาวนะครับ ชนิดยอดแดงชนิดยอดขาวต้นที่เบ้ากระโป ไทยพี่น้องเห็น อยู่เดี๋ยวนี้นะครับก็คือ ท่านสีแดงพี่น้องยอดสีแดงนี่ครับยอดสีแดงก็คือเป็นยอดแบบนี้พี่น้องเนาะ ยอดสีแดงนี่พี่น้อง โอ้ยยอดสีแดง ยอดสีขาวก็จะเป็นยอดสีบ่แดงแบบนี้ <laughs> เป็นใบสีขาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับต้นนี้เป็นสะเดาหวาน นะครับบ้านบ้าวกระโปพานมาเก็บประจำพี่น้อง นะครับ เป็นสะเดาที่มีรสชาติออกมันๆนะครับหวานขมน้อยๆปกติแล้ว มีสองต้นพี่น้องปกติแล้วนี่ สะเดานี่ สิมีรสชาติขมพิเศษนะครับ นี่ขมจัด กับพันธุ์ ต้นนี้ สองต้นนี้นะครับพี่น้องที่ต้นหนึ่งน้อยๆนะ นี่ต้นหนึ่ง เป็นต้นที่มีรสชาติขมจางน้อยๆ ออกมันหลายพี่น้อง ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดครับผม แล้วเกิดดอกแล้วจากนั้นเราก็ จับ เป็นกำลังเริ่มเป็นดอกพี่น้อง กำลังออกดอก นี่ครับเบิ้งให้ชัดเจนก็คือกำลังสิผลิดอกนะครับ กำลังสิเป็นดอก หลังจากที่เป็นดอกแล้วก็สิเป็นหน่วย นะพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นโดยทั่วไป นะครับ ทุกภาคของประเทศเฮาแล้วก็ในเอเชีย นะครับ นะครับมีการนำมาใช้ประโยชน์โดยการนำมารับประทานนำมากิน กันเป็นที่แพร่หลายเนาะพี่น้องเนาะในรูปแบบของ เป็นผัก นะครับ เพราะว่าการใส่สะเดานี่นะครับ นำมาใส่จังโดนแล้วพี่น้อง ใน มีความเกี่ยวของหรือเกี่ยวพันในด้านพระพุทธศาสนาในด้านศาสนาอื่นๆนำนะครับเพราะเป็นยา มีสรรพคุณทางยาหลาย นะครับตั้งแต่สมัย พระพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธก็เคยระบุไว้นะครับใน หนังสือหรือในตำรานะครับว่าเคยใส่สะเดานี่มาเป็น โอสถในการบำบัด ภิกษุผู้อาพาธนะครับก็เลยได้ อ้างอิงเอาว่า สะเดานี่นะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาโรคต่างๆนะครับมีคุณประโยชน์ในการ ด้านเป็นอาหารแล้วนะครับในมีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้อง หลายจนกว่าบ่สามารถสิ <laughs> บรรยายสรรพคุณให้จบในคลิปเดียวนะครับพี่น้องครับ ส่วนสรรพคุณทางยาคือนะครับ สะเดานี่นะครับในสะเดานี่มีสารนะครับ ที่ช่วยในการสร้างภูมิ ต้านทานกันโรคได้อย่างดีเลยพี่น้อง นะครับ ช่วยรีท็อกนะครับช่วย รีท็อกสาร ที่เป็นพิษ ออกจากกระแสโลหิตนี่ครับหลักๆของเรานะครับ สามารถขับสารพิษนะครับออกจากร่างกายออกจากในกระแสเลือดนะครับเพนเนินรีท็อกกับเป็นแปลว่าขับ นะครับ ขับ สารพิษที่ออกจากกระแสเลือด ให้เลือดบริสุทธิ์ไหลเวียนได้สะดวกนะครับ ป้องกันการเป็นเบาหวานน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเรามีสารในการป้องกันว่าให้เกิดเป็นเบาหวานนะครับเพราะว่ารสชาติของเรา ออกขมนิดๆหรือขมบางต้นมูยอดแดงก็คือขมจัดก็มีเนาะพี่น้อง นะครับมีสารช่วยในการเจริญอาหาร นะครับมีสารช่วยในการเจริญอาหารช่วยบำรุงกระดูกและข้อ นะครับ บำรุงช่องปากและฆ่าแบคทีเรียในช่องปากนะครับมีผลวิจัยแล้วว่า สารของสะเดานี่นะครับ ช่วยรักษาระบบช่องปากนะครับมีการ ฆ่าแบคทีเรียในช่องปากและเฮ็ดให้ ระบบเหงือก ระบบฟันระบบเหงือกดีนะพี่น้อง ครับด้วยช่วยลดไข้นะครับ ปวดศีรษะ นี่ตัวเอกของเราคือกันนะพี่น้องเนาะซอยลดไข้ นะครับโดยการ ขุดเอารากนะครับและเปลือกนำไปต้มจิบนะครับช่วยให้ ในการลดไข้นะครับ ไข้มาลาเรียนี่เขาเจ้าใส่สารสกัดจากสะเดาจากชินินชินินก็คือสะเดาอีกพันหนึ่งนะพี่น้อง นะครับ ช่วยรักษาโรคมาลาเรียนะครับอาการปวดศีรษะ รักษาโรคผิวหนังเป็นกากเป็นเกลื่อนเป็นโรคผิวหนังต่างๆแผลผุพองต่างๆนะครับสามารถรักษาได้ ชะงัดดักแร้ นะครับสารจากสะเดาพี่น้องเด้อบำรุงเลือด บำรุงน้ำดีนะครับ ก็เลยได้จัดว่าเป็นต้นไม้แห่ง ยาต้นไม้แห่ง ยาหลายชนิด นะครับเพราะว่าต้นสะเดานี่มีสรรพคุณทางยาหลายอีหลีพี่น้อง เกือบที่ครอบจักรวาลนะครับ จึงได้แนะนำมาให้พี่ให้น้องในหูจักแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับเอา เพียงแต่พี่น้องกินสะเดาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ก็เฮ็ดให้พี่น้องสุขภาพดีแล้วครับผม นะครับ ประมาณนี้ครับผม คันเว้าไปหลายคลิปก็สิยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะ ก่อนจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับบ่าวกะโป๋พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ